นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะอาจารย์
สำหรับวันนี้อาจารย์จะมาประกาศคะแนนสอบกันนะคะ
ประกาศคะแนนสอบ
โรซี่เธอได้คะแนน top อีกแล้วนะ โรซี่ 49 ลีน่า 48 เชอรี่ 46 ค่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะ
ว้า อ่านหนังสือพร้อมกันเนี่ย
สำหรับวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ได้ top อีกแล้วนะเชอรี่ ขนาดติวเดียวกันแท้ๆ ยังไม่ได้เท่าแกเลย
นั่นสิ แอบไปเรียนเสริมบ้างหรือเปล่า
บ้า ฉันก็อ่านหนังสือพร้อมพวกแกนี่แหละ ไป เดี๋ยวเราพาไปเลี้ยงขนมกัน
ฉลาด แถมนิสัยยังรวยอีก
แน่นอน
ทำไมรับสายช้าจัง
เพิ่งถึงห้องเนี่ย ทำไมพ่อมีอะไร
พ่อรู้คะแนนสอบแล้วนะ ทำไมไม่มาบอก
ก็ได้ top นะพ่อ
ขาดไปตั้ง 2 คะแนน ทำไมแกทำไม่ได้ ดูสิคุณ
เอาเถอะน่าคุณ ลูกเครียดมากๆ พอแล้ว
นี่มึง เห็นโพสต์ในเฟซปะ
เออ มันคือเรื่องจริงไหมวะมึง
จริงเว้ย คอนเฟิร์มจากคนในวงในเลย
ใครอ่ะ
เอาไปห้องน้ำมาเหรอ คิดว่าจะไม่มาเรียนซะละ
แกเอาเรื่องของเราไปบอกคนอื่นเหรอ
เรื่องอะไรของแกวะ
ก็เรื่องใน Facebook นั่นน่ะ ก็มีแกคนเดียวที่รู้
เอา ฉันไม่รู้ค่ะ ฉันไม่รู้
ก็มึงนั่นแหละ
ใจเย็นดิมึง เชอรี่เขาจะทำไปเพื่ออะไรวะ
มึงจะเอามากล่าวหาเพียงเพราะกูรู้เนี่ย แล้วกูจะเอาไปบอกคนอื่นทำไมวะ มึง กูไปซื้อน้ำก่อนนะ ฝากอะไรไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
สมใจมึงยังที่อยากให้แก๊งนั้นแตกแยก ที่มึงสั่งให้กูโพสต์อะทั่วมหาลัยแล้วนะ
เฮ้ย มาแล้ว
มึง นี่อะไรวะ
อะไรอ่ะ
มึงทำไปเพื่ออะไร
ก็กูหมั่นไส้แก๊งนั้นมานานละ
กูไม่น่ามาคบกับมึงเลยวะ
ไอ้เหี้ย
นี่โรซี่ ฉันรู้แล้วนะว่าใครเป็นคนโพสต์อะ ใครวะมึง นี่ มึงดูสิ กูได้จากโทรศัพท์จีน่า
ถ้าเหตุการณ์ที่พวกคุณเล่านี้สามารถฟ้องได้กฎหมายมาตรา 326 มาตรา 326 ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทและต้องโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ